มาต่อกันที่การทำแบบฝึกหัดการหาค่ามาตรฐาน แต่ว่ารอบที่แล้วอ่ะมันเป็นแบบมีค่ามาตรฐานอะไรมาให้ แล้วก็ให้หาตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นโจทย์ปัญหา คือมันมาในลักษณะของโจทย์ประยุกต์นิดนึงนะ อ่ะเรามาดูกันนะคะ ในตัวอย่างก่อนเลยนะคะ บอกว่าในการสอบครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนสอบเป็น ห้าร้อย และ ห้าสิบ คะแนนตามลำดับ หมายความว่าเอ่อค่าเฉลี่ยเลขคณิตขึ้นก่อน แสดงว่าค่าเฉลี่ยคือตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยก็คือตัวนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าเออดนัยเนี่ยสอบได้ หกร้อย คะแนน จงหาว่าค่ามาตรฐานเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะ เขาถามค่า z นั่นเองว่าเป็นเท่าไหร่นะคะ อ่ะเราก็มาดูกันก่อนว่าสูตรของเราจำได้ไหมว่ามันคือสูตร zi เท่ากับ xi ลบ mu ส่วนซิกมานะคะ หรือปกติเราใช้สูตร zi เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน s ใช่ไหม เราก็ใช้อันนี้ได้เหมือนกันนะ อ่ะทีนี้ครูจะลองทำในสูตรนี้ให้ดูเนาะว่าตัวไหนคือ s ตัวไหนคือ xi ตัวไหนคือ x bar นะคะ ข้อนี้ก็บอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือ x bar x bar กำหนดมาให้แล้วคือ ห้าร้อย นะคะ ส่วนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ s เนี่ยเท่ากับ ห้าสิบ ค่ะ แล้วด้านในสอบได้ หกร้อย คะแนน หกร้อย คะแนนนี้ก็คือค่า xi ค่ะ xi คือ หกร้อย คะแนนนั่นเอง ทีนี้เขาถามว่าแล้ว z เท่ากับอะไรนะ กูก็จากสูตรเลย zi เท่ากับอะไรนะ xi ลบ x bar ส่วน s นะคะ อ่ะ zi ก็จะเท่ากับอ่ะแทนค่าไปเลยค่ะ อันนี้เป็น หกร้อย ลบกับ x bar คือ ห้าร้อย ส่วน s คือ ห้าสิบ นะ มันได้ zi เนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อย หาร ห้าสิบ ตัดศูนย์ตัดศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ zi ก็เลยตอบ สอง เขาเลยบอกว่าโอเค สรุปก็คือบอกว่าดนัยสอบได้คะแนน หกร้อย คะแนนเนี่ยนะคะ จะได้ค่ามาตรฐานเป็น สอง นั่นเอง อืม ทีนี้ไปดูข้อต่อไปกันนะคะ อ่า มิวก็คือ x bar นั่นเองนะคะ ส่วนซิกมานี่ก็คือ s นั่นเองนะ อ่า ทีนี้เขาบอกว่าในการสอบครั้งหนึ่ง ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น หนึ่งร้อย และ สิบ คะแนนตามลำดับ อันนี้ก็คือค่าเฉลี่ย อันนี้ก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เด็กคนหนึ่งสอบได้ แปดสิบห้า คะแนน เขาถาม เขาบอกว่า xi เนี่ยเท่ากับ แปดสิบห้า คะแนน เขาบอกว่าแล้วเด็กคนนี้สอบได้ค่ามาตรฐานหรือ z เนี่ยเท่าไหร่นะคะ อืม ทีนี้ zi ก็คือเป็น xi ลบ x bar ส่วน s หรือใครจะใช้อีกสูตรหนึ่งก็แล้วแต่ถนัดนะ ทีนี้กูเขียนกำกับไปแล้วว่า เออ x bar เนี่ยมีค่า หนึ่งร้อย นะคะ อ่า s มีค่า สิบ นะคะ ส่วน xi มีค่า แปดสิบห้า เนาะ เราก็แทนสูตรเลย zi เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน s นะคะ xi ข้อนี้ก็คือ แปดสิบห้า นั่นเองนะคะ ลบกับ x bar x bar ข้อนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ หารด้วย s s มีค่าสิบเนาะ มันก็จะตอบว่าเท่าไหร่เอ่ย เอ่อ แปดสิบห้า ลบกับหนึ่งร้อยได้ลบสิบห้าส่วนสิบ ก็ตอบลบ หนึ่งจุดห้า ดังนั้นเราก็เลยต้องตอบว่าเราก็มี ซี ไอ เท่ากับลบ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม เราก็เลยจะได้ว่า ดังนั้นเด็กคนหนึ่งเนี่ยนะคะ สอบได้คะแนน แปดสิบห้า คะแนน เด็กคนนี้ก็เลยสอบได้ค่ามาตรฐานก็คือลบ หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะคะ อ่ะ ไปต่อนะคะ เขาบอกว่าในการสอบชิงทุนการศึกษาครั้งหนึ่ง มีเงื่อนไขว่าผู้ได้รับทุนเนี่ยนะคะ ต้องผ่านการสอบข้อเขียนด้วยค่ามาตรฐานของคะแนนตั้งแต่ สอง ขึ้นไป แสดงว่าค่ามาตรฐานอันนี้บอกค่ามาตรฐานมาเลย ว่าค่ามาตรฐานเนี่ยต้องตั้งแต่ สอง ขึ้นไป ดังนั้นข้อนี้เราก็กำหนดไว้เล็กๆน้อยๆว่า Z ต้องเท่ากับ สอง ก่อนนะ โอเคไหม แซด ไอ เท่ากับ สอง ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนสอบของผู้สมัครทั้งหมดเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ และ สามสิบ คะแนนตามลำดับ แสดงว่าตรงนี้คือ x bar ตรงนี้ก็คือ s นะคะ ผู้ที่ผ่านข้อเขียนจะต้องได้อย่างน้อยกี่คะแนน เขาถาม xi นั่นเองว่า xi เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็แทนสูตรเลย zi เท่ากับอะไรคะ xi ลบ x bar ส่วน s จากโจทย์เราก็ได้ว่า zi เนี่ยเขาบอกว่ามาตรฐานตั้งแต่ สอง ขึ้นไปเรากำหนดเป็น สอง ไว้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราทราบอะไรอีก เราทราบ x bar x bar เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ เราทราบ s เท่ากับเท่าไหร่คะ สามสิบ นะคะ ทีนี้ครูแทนค่าเลยนะ เมื่อกี้ zi ของเราแทนเป็น สอง ค่ะ เท่ากับ xi xi ข้อนี้คือสิ่งที่เขาให้หา ไม่มีก็ใส่แบบเดิมไว้ ลบ x bar คือ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ หารด้วย สามสิบ นะ อันนี้ก็เลยจะได้เป็น สองคูณสามสิบ เท่ากับอะไร xi ลบ สามร้อยห้าสิบ นั่นเอง สองคูณสามสิบ มันได้ หกสิบ เท่ากับ xi ลบ สามร้อยห้าสิบ หกสิบ บวก สามร้อยห้าสิบ เท่ากับ xi ดังนั้น xi เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยสิบ คะแนน นั่นคือแสดงว่าเราเนี่ยนะคะ ถ้าผู้ที่ถัดผ่านข้อเขียนเนี่ย จะต้องได้คะแนนอย่างน้อยเนี่ย สี่ร้อยสิบ คะแนนนั่นเอง ก็เลยสรุปว่าผู้ที่ผ่านนะคะ ข้อเขียนจะต้องได้นะคะ คะแนนอย่างน้อย สี่ร้อยสิบ คะแนนนั่นเองนะคะอ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปกันเลยนะคะ เขาบอกว่าน้ำหนักนะคะของเอ่อนักเรียนกลุ่มหนึ่งมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าสิบสอง กิโลกรัม แสดงว่า x bar เท่ากับ ห้าสิบสอง นะคะ x bar หรืออะไรนะ หรือมิวก็ได้นะคะ ต่อไปอ่ะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สองจุดห้า ก็แสดงว่า s เท่ากับ สองจุดห้า s หรือ ซิกมาก็ได้ใช่ไหมคะ น้ำหนักซึ่งอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่ในช่วงคะแนนมาตรฐาน ลบ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดสอง แล้วนะ แล้วน้ำหนักมาตรฐานมีค่าเท่าไหร่ เขากำลังบอกเราว่า เอ่อ มันอยู่ในช่วง ลบ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดสอง แสดงว่าตอนนี้สิ่งที่เราได้ก็คือเราก็ต้องบอกว่า แซด ไอ ก่อน เรารู้ก่อน เอ็กซ์ ไอ ลบ x bar ส่วน s ตอนนี้ครูได้มาแล้ว เอ่อ มิวหรือ x bar ของครูเนี่ยมีค่าเท่ากับ ห้าสิบสอง นะคะ ส่วน เอ่อ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของครูมีค่าเท่ากับ สองจุดห้า แล้วเราก็รู้ด้วยว่า เออ มันเป็นช่วงของคะแนนมาตรฐานหรือค่า z อยู่ z ตัวแรกครูจะไปให้เป็น z ตัวที่หนึ่งละกัน z ตัวที่หนึ่งของครูก็คือ ลบ ศูนย์จุดหก แล้วก็ z ตัวที่สองของครูเท่ากับ หนึ่งจุดสอง ทีนี้เราเนี่ยจะต้องเขาถามว่าแล้วค่ามาตรฐานมีค่าเท่าไหร่ในช่วงนี้แสดงว่าเราต้องหาทั้ง z ทั้งสองตัวเลยนะคะ ดังนั้นครูมาหา z ตัวที่หนึ่งก่อนก็คือ z เท่ากับลบ ศูนย์จุดหก ก่อนนะคะ ครูแทนค่าไปเลยเป็นลบ ศูนย์จุดหก เท่ากับ xi xi ในข้อนี้มันยังไม่มีแล้วก็เอาไว้เพราะเราอยากรู้ว่ามันเท่าไหร่ ลบกับมิวหรือ x bar x bar ของเราคือ ห้าสิบสอง ส่วนกับซิกมาหรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือ s เท่ากับ สองจุดห้า นะคะ แล้วก็ครูก็จัดการย้าย สองจุดห้า มาคูณกับลบ ศูนย์จุดหก มันก็จะเหลือเป็น เอ่อ ลบ ศูนย์จุดหก คูณ สองจุดห้า เท่ากับ xi ลบ ห้าสิบสอง อ่า ลบ ศูนย์จุดหก คูณกับ สองจุดห้า มันได้ ลบ หนึ่งจุดห้า เท่ากับ xi ลบ ห้าสิบสอง ก็จะได้เป็นลบ หนึ่งจุดห้า บวก ห้าสิบสอง เท่ากับ xi ดังนั้น xi เดียวเนี่ยนะคะ หรือ xi ตัวที่หนึ่งตัวเนี้ยนะคะ ครูเขียน x หนึ่งเลยนะคะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย บวกกันได้ ห้าสิบจุดห้า นั่นเองนะคะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ x หนึ่ง ต่อไปนะคะ ครูมาหา x สอง x สอง ก็คือว่ามันมีค่าเท่าไหร่ ครูก็แทนเป็น z สอง มันคือ หนึ่งจุดสอง ถูกไหม ก็แทนเป็น หนึ่งจุดสอง ค่ะ อ่า x สอง นี้ตั้งไว้ลบกับ x bar x bar ตัวเดิมค่ะ ห้าสิบสอง ค่ะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ สองจุดห้า นะคะ ก็ได้เป็น หนึ่งจุดสอง คูณ สองจุดห้า เท่ากับ x สอง ลบ ห้าสิบสอง นะคะ ทีนี้ หนึ่งจุดสอง คูณกับ สองจุดห้า มันได้ สาม เท่ากับ x สอง ลบ ห้าสิบสอง คูณหา สาม บวก ห้าสิบสอง ก็เท่ากับ x สอง ดังนั้น x สอง ของครูเลยมีค่าเท่ากับ ห้าสิบห้า นั่นเอง อ่า ทีนี้ก็เขาถามว่า อ้าว ทีนี้ไปอ่านโจทย์อีกครั้งก็บอกว่าน้ำหนักของนักเรียนกลุ่มหนึ่งมีค่าเฉลี่ยเลขคณิต ห้าสิบสอง กิโลกรัมนะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สองจุดห้า กิโลกรัม น้ำหนักซึ่งอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่อยู่ในช่วง ลบ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดสอง อ่ะ มีน้ำหนักมาตรฐานมีค่าเท่าไหร่ แสดงว่าเราก็ต้องตอบเป็นช่วงเหมือน เหมือนกับค่ามาตรฐานที่ให้มา ดังนั้นเขาให้หาน้ำหนักมาตรฐานเราตอบว่าน้ำหนักมาตรฐาน มีค่าอยู่ในช่วง อ่ะ ก็ไปดูว่า เออ เอ็กซ์ ไอ ตัวที่หนึ่งได้ ห้าสิบจุดห้า ก็เป็น ห้าสิบจุดห้า ถึงตัวที่สองเป็น ห้าสิบห้า ก็ตอบแค่นี้เลยนะคะ อ่ะ เหลืออีกสองข้อเนาะ ไปต่อ เขาบอกว่าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งให้เงินโบนัสประจำเดือนแก่พนักงานขายที่สามารถทำค่ามาตรฐานของยอดขายประจำเดือนตั้งแต่ สอง ขึ้นไป แสดงว่าข้อนี้เขาให้ค่ามาตรฐานมาแล้วเนี่ยเหมือนเดิมเลยตั้งแต่ สอง ขึ้นไป เราเลยกำหนดไปก่อนเลยว่าเออ ไอ แซด ของเราเนี่ยนะคะ แซด ไอ ของเรามีค่า สอง ก่อน ปรากฏว่าในเดือนพฤษภาคม พนักงานที่ขายได้ต่ำกว่า แปดพัน บาทจะไม่ได้รับโบนัส อันนี้ก็เหมือนกับเขาได้บอกมาแบบคร่าวๆว่า ไอ แปดพัน บาทก็คือค่า เอ็กซ์ ไอ นั่นเอง อืม อ่ะ เขาบอกว่าจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต นี่เขาให้หา x bar ของยอดขายประจำเดือนพฤษภาให้หาเดือนนี้แหละ เมื่อส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ บาท แสดงว่าข้อนี้ S เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เมื่อเราได้ตัวแปรครบแล้ว เราก็มาแทนค่าก่อน แซด ไอ เท่ากับ เอ็กซ์ ไอ ลบ x bar ส่วน s แซด ไอ ข้อนี้คือ สอง ค่ะ เท่ากับ เอ็กซ์ ไอ เอ็กซ์ ไอ ข้อนี้คือ แปดพัน บาท เพราะเขาไม่ได้รับโบนัสใช่ไหม เราอยากรู้ว่าเขาเนี่ยค่าเฉลี่ยของเขาได้เท่าไหร่ อ่า ทีนี้ลบกับ x bar สิ่งที่ต้องการหา หารด้วย s s คือ สามร้อยห้าสิบ สองคูณ สามร้อยห้าสิบ เท่ากับ แปดพัน ลบกับ x bar นะคะ มันก็ได้เป็น เจ็ดร้อย เท่ากับ แปดพัน นะคะ ลบ x bar นะคะ อืม ทีนี้ครูย้ายฝั่งนั้นไปนะ ย้าย เจ็ดพัน บวก x bar เท่ากับ เอ้ย โทษที เจ็ดร้อย บวก x bar เท่ากับ แปดพัน ถูกไหม ก็จะได้เป็น x bar เท่ากับ แปดพัน ลบ เจ็ดร้อย นั่นเอง อ่ะ x bar ก็เลยมีค่าเท่ากับ เจ็ดพันสามร้อย นั่นเอง ก็จะประมาณนี้ ดังนั้นก็เลยบอกว่า ไอยอดขายของเดือนพฤษภาเนี่ย ก็จะมีค่าเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดพันสามร้อย บาท ก็คือสรุปว่าดังนั้นนะคะ ค่าเฉลี่ยของยอดขายประจำเดือนพฤษภาคมเป็น เจ็ดพันสามร้อย บาทนั่นเองนะคะ
ค่ะ ก็มาดูที่ข้อห้าต่อนะคะ ข้อนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะ แล้วก็แต่ว่ามันไม่ไม่ได้ยากเกินความสามารถแน่นอนอ่ะลองฟังดูนะคะ เขาบอกว่านักเรียนห้องหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด ห้าสิบ คน โอเคไหมคะ บอกจำนวน n มาด้วยว่า ห้าสิบ คนนะคะ เอ่อ เขาบอกว่าจากการเอ่อสอบวิชาสถิติได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิต แล้วก็ความแปรปรวนของนักเรียนทั้งชั้นเนี่ยนะคะ เท่ากับ หกสิบห้า แล้วก็ แปดสิบเอ็ด คะแนนตามลำดับนะคะ ซึ่งทีนี้ตอนนี้สิ่งที่เรารู้อยู่ใช่ไหมคะ ก็คือเรารู้ค่าเฉลี่ยเลขคณิต แล้วก็เรารู้ความแปรปรวน ปกติแล้วในสูตรของค่ามาตรฐานเนี่ยเราจะต้องหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานถูกไหมคะ แต่ข้อนี้บอกค่าของความแปรปรวนมา ทีนี้เรามาทดก่อนแล้วกันนะคะ เขาบอกว่า x bar เนี่ยนะคะ เท่ากับ หกสิบห้ แล้วก็ความแปรปรวน ความแปรปรวนคืออะไร ความแปรปรวนก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานยกกำลังสองนะคะ ความแปรปรวนคือส่วนเบี่ยงเบนนะคะ มาตรฐานนะคะ ยกกำลังสอง ถ้าเกิดครูทำเป็นตัวย่อหรือว่าทำเป็นตัวแปรนะคะ ก็อาจจะเขียนได้ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อ s กำลังสองอ่ะคือความแปรปรวน ถ้าจะหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือหา s เดียวนั่นเอง ทีนี้ข้อนี้เขาได้บอกมาแล้วว่า s กำลังสองหรือความแปรปรวนเนี่ยมันเท่ากับ แปดสิบเอ็ด ถ้าเกิดเราจะหา s เดียวก็จะเท่ากับ root แปดสิบเอ็ด อะไรเอ่ยคูณกันแล้วได้ แปดสิบเอ็ด ก็ เก้า คูณ เก้า นะคะ ดังนั้นข้อนี้ s หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็เลยเท่ากับ เก้า อ่ะ ต่อไปไปต่อนะคะ เขาบอกว่าเมื่อหาผลรวม อ่ะ ข้อนี้เขาใช้คำว่าผลรวม เมื่อหาผลรวมของค่ามาตรฐานของคะแนนของนักเรียนทุกคน ยกเว้นอยู่ก็คือของอมรรัตน์แล้วก็ของณัฐรดา อันนี้หนึ่งคน อันนี้อีกหนึ่งคน แสดงว่ายกเว้นไปสองคนจากห้าสิบคน แสดงว่าก็เป็นคะแนนรวมทั้งหมด สี่สิบแปด คนถูกไหมคะ ซึ่งได้คะแนนเท่ากันปรากฏว่าเขาบอกว่าเจ้า เอ่อ เจ้าอมรรัตน์กับเจ้าณัฐรดาเนี่ยเขามีคะแนนเนี่ยเท่ากัน เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาหาผลรวมของค่ามาตรฐานของคะแนนของนักเรียนทุกคน ยกเว้นอมรรัตน์แล้วก็ณัฐรดา ซึ่งได้คะแนนเท่ากัน ปรากฏว่าได้ผลรวมเท่ากับลบ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เขาบอกว่าจงหาคะแนนของอมรรัตน์และณัฐรดา ว่าคะแนนของอมรรัตน์และณัฐรดาเนี่ยได้เท่าไหร่ ทีนี้ตอนนี้สิ่งที่เขาบอกมาคือเขาเขาบอกถึงผลรวมนักเรียนครูย้ำว่าเขาบอกถึงผลรวมของค่ามาตรฐานทีนี้เมื่อข้อที่ผ่านๆมาเนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้มีโจทย์ลักษณะนี้มาเกี่ยวข้อง ครูก็เลยขออนุญาตที่จะ พูดถึงค่ามาตรฐานให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ามาตรฐานเนี่ยนะคะก็มีสูตรว่า แซด ไอ เท่ากับ เอ็กซ์ ไอ ลบ x bar ส่วน s ถูกไหมคะ มีสมบัติของค่ามาตรฐานดังนี้ค่ะ เขาบอกว่าผลรวมของค่ามาตรฐานจะมีค่าเท่ากับศูนย์ เห็นไหมข้อแรกเลย ผลรวมของค่ามาตรฐานเมื่อเอาเหมือนสมมติว่ามีทั้งหมดกี่จำนวนก็แล้วแต่ เหมือนถ้าเกิดมีห้าจำนวน เอาค่ามาตรฐานมาบวกกันทั้งห้าจำนวน มันก็จะตอบศูนย์ อย่างข้อเมื่อกี้อ่ะมีทั้งหมดห้าสิบคน แสดงว่าครูจะต้องเอาทุกตัวมาบวกกันก็คือทั้งหมดห้าสิบคน รวมอมรรัตน์แล้วก็ณัฐรดาด้วย มันถึงจะเท่ากับศูนย์ โอเคไหมคะ ทีนี้นะมาดูสมบัติของค่ามาตรฐานข้อที่สองกันนะคะ เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยมาตรฐานจะมีค่าเท่ากับศูนย์ นะคะ แล้วข้อที่สามบอกว่าผลรวมของค่ามาตรฐานยกกำลังสองจะมีเท่ากับมีค่าเท่ากับจำนวนของข้อมูลนะคะ ข้อที่สี่บอกว่าส่วนเบี่ยงเบนของค่ามาตรฐานจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง และข้อสุดท้ายเขาบอกว่าค่ามาตรฐานเนี่ยนะคะจะมีค่าอยู่ระหว่างลบสามถึงสามนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ก็กลับไปที่ข้อตะกี้นะคะ ข้อตะกี้เขาบอกว่าเขาพูดถึงผลรวมของค่ามาตรฐาน ก็แสดงว่าผลรวมของค่ามาตรฐานต้องรวมกันเป็นศูนย์ก็จะทำได้ดังนี้นะ เมื่อมีคำว่าผลรวมใช่ไหม เราก็จะต้องใช้ เอ่อ ซิกมาหรือ summation นะคะ มาคิดด้วยนะคะ ครูจะพูด summation ละกันนะ จะได้เข้าใจนะ ก็คือจากเลยนักเรียน จากที่เรียนเคยเรียนมาว่า summation หรือผลรวมเนี่ย ข้อนี้เป็นผลรวมของค่ามาตรฐาน ก็เลยเป็น summation zi i เท่ากับหนึ่งถึง n จะเท่ากับ z ตัวที่หนึ่งบวก z ตัวที่สองบวก z ตัวที่สามบวกไปเรื่อยๆเลย จนถึงบวกกับ z ตัวที่ n จะเท่ากับศูนย์ แสดงว่าข้อนี้สิ่งที่กำหนดมาให้เราก็คือ เขาบอกว่า เอ่อ เขาเนี่ยได้ผลรวมของทุกคนเลย ยกเว้นอมรรัตน์กับณัฐรดาใช่ไหม ก็คือแสดงว่าอันเนี้ยก็คือเอา แซด หนึ่ง บวก แซด สอง บวกไปเรื่อยๆเลย จนถึง แซด สี่สิบแปด เพราะว่าไม่รวมอมรรัตน์และณัฐรดา จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ ลบ ศูนย์จุดแปดศูนย์ จริงไหมคะ ก็แสดงว่าทั้ง สี่สิบแปด ตัวนะคะ ไปบวกกับอมรรัตน์และณัฐรดา จะต้องรวมกันแล้วได้ศูนย์ แต่ถ้าเกิดว่าไม่นับอมรรัตน์กับณัฐรดาเนี่ย จะต้องได้ลบ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ทีนี้วิธีการที่จะหาว่าแล้ว Z ตัวที่สิบ สี่สิบเก้า กับ Z ตัวที่ ห้าสิบ เนี่ย มันจะต้องได้เท่าไหร่ วิธีการคิดก็คือ อันเนี้ยนักเรียนก็จะได้ว่า summation ของ Z I I เท่ากับ หนึ่ง ถึง สี่สิบแปด ตัว บวกกับ Z ตัวที่ สี่สิบเก้า คือของอมรรัตน์ และบวกกับ Z ตัวที่ ห้าสิบ ของณัฐรดา จะต้องรวมกันเป็นศูนย์นะคะ อ่ะ นักเรียนก็แทนค่าไปเลยค่ะ ทั้ง สี่สิบแปด ตัวของนักเรียนรวมกันเมื่อกี้ได้ลบ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าอมรรัตน์กับณัฐรดาเนี่ยนะคะ มีคะแนนเท่ากัน จริงไหมคะ มีคะแนนเท่ากัน ครูก็เลยนะคะ ขออนุญาตทำเป็นแบบนี้ไว้ก่อน เป็นเซตแบบนี้นักเรียนจะได้เห็นชัด อืม อ่ะ ทีนี้นักเรียนก็หาสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเดียวก็ย้ายฝั่งไป ลบ ศูนย์จุดแปด เป็นลบอยู่ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะกลายเป็นบวก ศูนย์จุดแปด ดังนั้นพูดง่ายๆคือ Z สี่สิบเก้า เนี่ย บวกกับ Z ห้าสิบ เนี่ย มันจะมีค่า ศูนย์จุดแปดศูนย์ นั่นเอง นี่คือค่ามาตรฐานของอมรรัตน์และณัฐรดาบวกกันนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าค่ามาตรฐานมีค่าเท่ากัน ดังนั้นอันนี้มันมีสองคน ถ้าครูจะหาคนเดียว ครูก็เลยต้องเอาอะไรคะ ศูนย์จุดแปด อะ ไปหารสอง ก็เลยได้ ศูนย์จุดสี่ นั่นเอง ดังนั้นค่ามาตรฐานตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะ ถ้าจะหาอย่างละคนน่ะ เพราะเขาบอกว่าให้หาคะแนนของทั้งสองคนใช่ไหม ก็มาหาอย่างละคนก่อนว่าอย่างละคนน่ะ คนละเท่าไหร่นะคะ ก็ แซด ไอ ที่ต้องเอาไปใช้หาเนี่ย ไม่ใช่ ศูนย์จุดแปด นะ แต่เป็น ศูนย์จุดสี่ อืม ทีนี้ก็จากตะกี้ก็ลองคิดเลยจากสูตรนะคะ เอ่อ แซด ไอ เท่ากับ เอ็กซ์ ไอ ลบ x bar ส่วน s ขออนุญาตทำให้เครื่องหมายเท่ากับเท่ากันนิดนึงนะคะ อ่ะ ทีนี้ข้อนี้นะคะ เราจะต้องเอา แซด ไอ ตัวเมื่อกี้มาแทน ก็คือ แซด ไอ เท่ากับเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดสี่ ทีนี้ เอ็กซ์ ไอ เอ็กซ์ ไอ ที่เราต้องการหาคือ เอ่อ เอ็กซ์ ไอ ของคะแนนที่เราต้องการหาคือเรายังไม่มีก็ใส่ เอ็กซ์ ไอ ไว้เฉยๆนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว x bar คืออะไร x bar คือ หกสิบห้า ต่อไปความ ไม่ใช่ความแปรปรวนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ เก้า ก็แทนไป ทีนี้ย้ายข้างเลย ศูนย์จุดสี่ คูณ เก้า เท่ากับ xi ลบหกสิบห้า นะคะ ศูนย์จุดสี่ คูณ เก้า ก็แน่นอนว่าเท่ากับ สามจุดหก ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ xi ลบหกสิบห้า ครูหา xi เดียว xi เดียวก็เท่ากับ สามจุดหก บวกด้วย หกสิบห้า นั่นเองนะคะ ก็ได้ หกสิบแปด xi ก็เท่ากับ หกสิบแปดจุดหก นั่นเอง ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยมีค่าเท่ากัน ก็แสดงว่าเราก็พูดได้ว่าดังนั้นนะคะ อมรรัตน์นะคะ และนะคะ ณัฐลดานะคะ ได้คะแนน คนละกี่คะแนน หกสิบแปดจุดหก คะแนน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ